รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะได้เข้ามาดูแลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการพัฒนาพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กนะคะให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่มากันที่บ้านเรียบนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่ทางสอบตนะคะได้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนและคนในชุมชนเองค่ะมีการลงมติข้อตกลงร่วมกันนะคะว่าจะมีการทำอาชีพนั่นก็คือการเลี้ยงปลาทับทิมในบ่อปลาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทางสบตนะคะได้เข้ามาดูแลมอบทั้งอาชีพแล้วก็มอบรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่บ้านเรียบมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
กลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมบ้านเลียบหมู่ที่ สาม ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา อีกหนึ่งกลุ่มในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือที่รู้จักกันดีในนามสอบต ได้ลงมาดูแลพร้อมประสานหน่วยงานภาครัฐ เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โครงการสนับสนุนภาคประชาสังคม ร่วมสร้างพื้นที่สันติสุขขนาดเล็ก โครงการที่เข้ามาดูแลสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ตรงความต้องการของชุมชน ยกระดับผลิตภัณฑ์ และรายได้กลับคืนมาในชุมชน และประชาชนในพื้นที่มีความสุข เกิดความรัก ความสามัคคี ในการขับเคลื่อนชุมชน ให้เดินทางไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียงกัน และความก้าวหน้าการดำเนินงานพื้นที่สันติสุขขนาดเล็ก กลุ่มเลี้ยงปลาทับทิม ทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันในการทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ และการทำงานเป็นทีม นำไปสู่การเป็นชุมชนสันติสุขขนาดเล็กที่ยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเองได้ และอีกแนวทางหนึ่งที่สำคัญคือ ดึงประชาชนผู้มีรายได้น้อย กลุ่มผู้ตกเกณฑ์จปท.และกลุ่มคนเปราะบางทางสังคม มาร่วมกลุ่มกันเลี้ยงปลาทับทิม ทำให้สมาชิกกลุ่ม เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
ค่ะอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะได้เข้ามาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะคะกับโครงการพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ได้มาพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่มากันที่บ้านเรียบนะคะอยู่ในพื้นที่ของตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทางสบตนะคะได้เข้ามาดูแลในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็รวมไปถึงการมอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่นี่ค่ะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้มานั่งพูดคุยค่ะกับทางของ พี่
มะอา
มะอารวีนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของทางสบตที่ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่แห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะแบวีค่ะการที่ได้เราเลือกพื้นที่ที่นี่ที่เราได้มาดูแลโดยเฉพาะในการส่งเสริมให้กับทางกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นตรงนี้เพราะว่าอะไรอะคะพื้นที่ที่นี่คือ
อืม โครงการสนับสนุนภาคประชาสังคมร่วมสร้างพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
โดยกระบวนการทำงานของเราเราใช้กลไกของกลุ่มองค์กรมูลนิธิต่างๆเนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนงานของชุมชน จุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก็คือเราต้องการที่จะให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะให้มีการบริหารจัดการชุมชนด้วยตนเองนะโดยเราใช้กลุ่มของเลี้ยงปลาทับทิมเนี่ยเป็นผู้ในเรื่องของการจัดทำแผนชุมชนในเรื่องของการทำเวทีความต้องการของพี่น้องประชาชนว่า
อืม ค่ะ
ในชุมชนบ้านเลียบเนี่ยสิ่งที่พี่น้องประชาชนมีความต้องการมากที่สุดคืออะไรก็คือเราก็ได้รับแผนชุมชนออกมาก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงปลาทับทิมเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดอาชีพแล้วก็เกิดรายได้ให้กับคนในชุมชนนะฮะซึ่ง
อืม
ของกลุ่มปลาเลี้ยงทับทิมเนี่ยนะครับ สมาชิกจะมีอยู่จำนวน สามสิบหก คนนะฮะ
อืม
แล้วก็ในขณะนั้นนะฮะทางสบตเองก็ได้ริเริ่มเมื่อปี หกสอง ที่ผ่านมาว่า
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราก็เลยได้สนับสนุนซึ่งเป็นปัจจัยของการผลิตให้กับกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมเกิดขึ้นในปี
อืม
หกสอง ที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ใน ในระยะต่อเนื่องเนี่ยนะครับทางสบตเองนะครับก็ได้มีการประสานเชื่อมโยงกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาเติมเต็มและก็ให้มาหนุนเสริมให้กระบวนการทำงานของกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นทางวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้มาเสริมสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์แปรรูปอะไรต่างๆนะครับในส่วนขององค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดสงขลานะครับก็จะมาให้องค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการชุมชนโดยเฉพาะการเน้นการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม ของชุมชนให้มากที่สุดนี่คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นของที่มาที่ไปว่าทำไมเหตุผลที่เราต้องต้องเลือกพื้นที่บ้านเลียบ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขามีความพร้อมและก็มีศักยภาพและก็ตรงตามความต้องการของชุมชน
คิดว่าในกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมในบ่อเนี่ยค่ะของบ้านเรียบณตอนนี้ถือว่าเข้มแข็งหรือยังคะ
ในส่วนของการขับเคลื่อนงานตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับทางสบตเองเนี่ยก็ได้มีการประสานเชื่อมโยงกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นเป็นระยะ นะครับเหตุผลที่เราต้องมีการประสานเชื่อมโยงเนื่องจากว่า บทบาทหน้าที่ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับมีบทบาทที่สำคัญก็คือเป็นงานอำนวยการการบริหารจัดการรวมไปถึงการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ของการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้หน่วยงานของฟังก์ชันเนี่ยที่เขามีงบมารองรับอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
สามารถที่จะมาช่วยเติมเต็มให้การขับเคลื่อนงานของกลุ่มเนี่ยให้ให้เกิดความเข้มแข็งอย่างเช่น
อืม
ทาง สำนักงานประมงของอำเภอจังหวัดนะฮะสำนักงานเกษตรแม้กระทั่งสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้มีการมาช่วย
อืม ค่ะ
มาช่วย support ในเรื่องของการแปรรูปอาหารต่างๆเนี่ยให้ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะส่งออกจำหน่ายปลาเนี่ยให้กับต่างจังหวัดได้นะฮะแม้กระทั่ง
ค่ะ
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ทางสบตเองก็ได้มีการประสานการประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะนะฮะจะเห็นได้ว่ากลุ่มปลาเลี้ยงทับทิมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่เคยรู้จักว่าบ้านเลียบเนี่ยเขามีศักยภาพของการเลี้ยงปลาแต่ถึงณขณะนี้เนี่ยทางสบตเองพอมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโครงที่บ้านเลียบเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักและก็มีผู้ประกอบการจากหาดใหญ่จากสงขลาเนี่ยก็จะมาจับจอง สั่งปลาเนี่ยครับเพราะเนื่องจากว่าปลาทับทิมเนี่ยเป็นที่นิยมของผู้บริโภคในเรื่องของการทำเมี่ยงปลาเมี่ยงปลานะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนงานเราไม่ใช่เราจะหยุดแค่ปีสองปีเราต้องการที่จะให้เกิดความต่อเนื่องนะฮะซึ่งมันจะเกิด
อืม
ประโยชน์แล้วก็มันจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนของของของสหประชาชาติจากการได้สอบถามข้อมูลนะครับเขา ก่อนที่โครงการจะเกิดขึ้นมาเนี่ยพี่น้องประชาชนณปัจจุบันเนี่ยที่เข้ามามีส่วนร่วมกับการเลี้ยงปลาทับทิมเนี่ยจะมีรายได้อยู่แต่ละเดือนประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่มเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อปีนะฮะซึ่งคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะเป็นหน่วยหลักสำคัญในการประสานงานเชื่อมโยงในอนาคตต่อไปเนี่ยผมคิดว่าชุมชนชุมชนบ้านเลียบเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง
อืม ค่ะ
ที่ที่พี่น้องประชาชนสามารถบริหารจัดการด้วยตนเองครับ
ค่ะก็สมดั่งคำที่ทางสบตพูดไว้ตลอดเลยว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะว่าเปรียบเสมือนว่าเป็นด่านหน้าแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างชุมชนแล้วก็คอยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะมาพัฒนาอาชีพแล้วก็รวมไปถึงสร้างงานมอบรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ตรงตามความต้องการของแต่ละชุมชนนั้นๆว่าประชามติของพื้นที่ของแต่ละชุมชนต้องการอาชีพอะไรเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ในพื้นที่ของชุมชนของเขาเองเหมือนอย่างเช่นที่นี่ค่ะที่ทางสบตแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงาน
ครับ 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 ครับ
ภาครัฐทุกภาคส่วนนะคะที่ได้เข้ามาดูแล ในพื้นที่ของชุมชนบ้านเรียบที่ต่างชุมชนเขาก็ได้มีการลงมติมาแล้วว่าต้องการที่จะเลี้ยงปลาทับทิมในบ่อปลาจนเกิดการเลี้ยงปลามาแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
กลุ่มที่เข้มแข็งกลุ่มหนึ่งที่สามารถขายทั้งปลาสดได้และที่สำคัญมีการ
อืม
ต่อยอดโดยการที่หน่วยงานทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสงขลาได้เข้ามาแปรรูปจากปลาที่อยู่ในบ่อนี่แหละมาทำการแปรรูปเป็นปลาส้มแล้วก็รวมไปถึงปลาแดดเดียวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางทางการตลาดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับผู้บริโภคที่ต้องการรับประทานปลาทับทิมของกลุ่มบ้านเลียบแห่งนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ซ่อนต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับแบวีนะคะที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่คอยมาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อืม อืมอืม ครับ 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 ครับ
สำหรับพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กบ้านเรียบ ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลี้ยงปลาทับทิมในบ่อดินจำนวนหนึ่งบ่อ จำนวนปลาทับทิม ห้าหมื่น ตัว และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการขยายพื้นที่เลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งบ่อ ปัจจุบันมีจำนวนสองบ่อ เนื่องจากความต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น ทำให้การเลี้ยงปลาทับทิมตอบโจทย์ให้กับสมาชิกกลุ่มจึงเกิดการนำปลาทับทิมมาแปรรูป จากการดูแลและการคอยให้คำแนะนำกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมบ้านเลียบ จากทางวิทยาลัยชุมชนสงขลา
ก่อนอื่นก็คือเมื่อปีงบประมาณ หกห้าเนี่ยค่ะทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาค่ะเราได้เข้ามาสำรวจว่าพื้นที่เนี้ยมีกลุ่มชุมชนที่ว่าต้องการที่จะให้ได้รับการช่วยเหลือค่ะในเรื่องอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่าได้คุยกับ สมาชิกในกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมอะค่ะก็ได้ทราบปัญหาว่าบางทีมีปลาแล้วก็มันมันตกไซส์ตกขนาดอะค่ะไม่สามารถ เอาไปขายแล้วก็ขายแล้วโดนกดราคาจากแม่ค้าคนกลางอะค่ะก็เลยมานั่งคิดแล้วก็ตกผลึกว่าเราจะนำปลาเนี่ยค่ะมาแปรรูปก็คุยกันในในในทีมทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็สมาชิกก็สรุปว่าได้ปลาแปรรูปมาสอง สองชนิดนะคะก็คือหนึ่งเป็นปลาแดดเดียวนะคะแล้วก็สองก็คือปลาส้มอะค่ะก็คือทำมาจากปลาทับทิมที่ตกไซส์ที่จากในบ่อเนี่ยค่ะเพราะบางครั้งก็ตกไซส์แล้วโดนกดราคาบ้างหรือไม่ก็ในช่วงฤดูฤดูฝนอย่างเงี้ยค่ะบางทีน้ำท่วมก็เอาไม่ทันเก็บไม่ทันเก็บเกี่ยวไม่ทันในส่วนของการตลาดอะค่ะถ้าวิทยาลัยชุมชนมีการ ออกบูธยังไงเนี่ยค่ะเราก็จะนำปลาเนี่ยค่ะไปไปไปวางขายแล้วก็มีการขายผ่านสื่อออนไลน์ด้วยอะค่ะแต่ว่าก็ยังยังมีขายไม่ได้แพร่หลายมากนะคะค่ะยังเริ่มต้นอยู่ค่ะก็ผู้บริโภคค่ะก็ก็ให้รับรับความสนใจแล้วก็เหมือนเขาก็จะติชมว่าเค็มไปจืดไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาบอกทางกลุ่มแล้วก็ทางกลุ่มเขาจะปรับเปลี่ยนตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ปลาแดดเดียวก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าด้วยด้วยบางทีแดดแล้วก็เรายังไม่มีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์อะค่ะ บางทีแดดมันยังมันมันมีไม่ไม่เยอะอะค่ะก็ทำให้ปลาแดดเดียวอะมันแห้งไม่ดีบางทีก็ก็เก็บได้ไม่นานนะคะปีนี้ค่ะได้วางแผนว่าเราจะทำเป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์อะค่ะแล้วก็จะทำเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะจะกะว่าจะหลังหลังอาคารเนี้ยค่ะจะมีมีการสร้างเป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์อีกทีนึงค่ะแล้วก็ แล้วก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์อีกสักตัวหนึ่งอาจจะเป็น พวกปลาแปรรูปยัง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 ไม่ยังไม่สรุปว่าเป็นปลาอะไรอะค่ะค่ะ
การทำปลาส้มก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีแค่เกลือ ส่วนผสมก็มีแค่เกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ อันนี้จะเป็นข้าว เขาเรียกข้าวคั่วบ้านเรานะค่ะ ส่วนผสมก็มีเกลือนะคะ เกลือก็ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ สำหรับ สำหรับปลาหนึ่งกิโลนะคะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนนี่สำหรับปลาหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายก็ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อ่า แล้วก็จะมีผสมน้ำค่ะ น้ำครึ่งขวดค่ะ อ่า โอเค เอาคนเลย แล้วเราก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันนะคะ ให้เกลือกับน้ำตาลละลาย พอคนเกลือให้เข้ากันเสร็จ คนเกลือให้เข้ากันเสร็จ แล้วก็เราก็จะนำปลามาหมัก มาหมักในน้ำ ในน้ำที่ที่เราผสมไว้ อันนี้ส่วนผสมนี้สำหรับปลาหนึ่งกิโลก็อยู่ประมาณที่สี่ตัวปลาค่ะ อ่า ที่เราจะให้ดูวันนี้ อยู่ที่ประมาณสี่ตัวค่ะ สี่ตัว โอเค ตั้ง ตั้งเลย ตอนเราหมักนี่เราต้องหมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงจะเอาออกได้ เราหมัก หมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนค่ะ หมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วเรา แล้วก็หนึ่งอาทิตย์เราก็จะเอาปลานี่แหละ ออกมาจากโหล แล้วก็มาพักให้มันน้ำมันแห้ง แล้วก็เราจะมาคลุกกับไอ้ข้าวคั่วค่ะ คลุกกับข้าวคั่วเสร็จเราก็จะใส่ถุงแพ็คออกตลาด
ค่ะคุณผู้ชมคะและพี่ด้านะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบัณฑิตอาสาในพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงเป็นเลขาของกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมที่บ้านเลียบด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่จ้อนนะคะก็ได้มาพูดคุยกับตัวแทนของกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมกับพี่ด้าเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ด้าคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องซอน
ก่อนอื่นเลยค่ะในพื้นที่ที่บ้านเลียบของเราเนี่ยค่ะแต่เดิมนั้นเราก็มีการเลี้ยงปลาอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เดิมพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาของกลุ่มเกษตรกรประมาณ สามถึงสี่ รายนะคะ แล้วเราเขาก็ผันตัวเองเลี้ยงปลาทับทิมด้วย
อืม
เลี้ยงกุ้งด้วย แล้วก็ช่วง ช่วงเขาประสบปัญหาเรื่องไม่มีทุนน่ะค่ะ ก็เลยพื้นที่ตรงนี้เป็นที่รกร้าง ก็คือไม่มีการทำประโยชน์อะไรอะค่ะ
อืม
เราก็เลย เราเป็นบัณฑิตอาสาในพื้นที่ เราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะทำให้หมู่บ้านตรงนี้ค่ะ มีมีรายได้เสริมสร้างงานให้กับคนในพื้นที่
ค่ะ
ก็เลยคิดกับทางด้านผู้นำชุมชน ก็คือทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ว่าจะทำยังไงให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมขึ้นมา
อืม
เราก็มีการระดมความคิดกันในคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้การมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้สมาชิกอะค่ะ มาสมัครเข้าร่วมกลุ่มกับเราอะค่ะ โดยการระดมทุนคนละนิดหน่อยอะค่ะ
อืม
แต่ แต่ทุนเดิมหลักก็คือจะสนับสนุนใช่ค่ะ
มีอยู่แล้วด้วย
ทุนเดิมหลักก็คือทางผู้ใหญ่บ้านแกจะเป็นคนคอยสนับสนุนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
และณปัจจุบันเนี้ยค่ะพี่ด้าคะเรามีสมาชิกเนี่ยทั้งหมด กี่คนแล้วคะ
สมาชิกทั้งหมดก็คือ สาม สามสิบหก คนน่ะค่ะค่ะ
อืมและส่วนใหญ่ก็คือสมาชิกของกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมเนี่ยค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มไหน
สมาชิกส่วนใหญ่นะคะจะมีก็คือสมาชิกเดิมๆก็คือกลุ่มผู้เลี้ยงปลาอยู่แล้วประมาณสี่ถึงห้า
อืม
ราย แต่ว่ากลุ่มเราก็คือเรามีจุดประสงค์หลักก็คือการกระจายรายได้สู่ชุมชนกระจายรายได้นี้เราต้องเน้นที่กลุ่มเปราะบางทางสังคม
ค่ะ อา
กลุ่มผู้ด้อยโอกาสอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเราจะทำให้ยังไงให้กลุ่มบุคคลเขาเหล่านี้เขามีความเข้มแข็งที่สามารถที่จะอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุขค่ะ
อา
เราเรารู้สึกขอบคุณมากนะคะ ทั้ง ทั้งทางด้านสอบต.วิทยาลัยชุมชน หน่วยงานอื่นๆ ทั้งทางด้านประมง และก็กองทุนฟื้นฟูที่ได้ให้เข้ามาสนับสนุนกลุ่ม และก็ทำให้กลุ่มของเราอะค่ะ มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ด้าคะ ถ้าพูดถึงในพื้นที่ทางภาคใต้ของเราโดยเฉพาะปลายปีแบบเนี้ย
อืม
พฤศจิกายน ธันวาคมแน่นอนเลยมันเป็นส่วนของหน้าฝนทางบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยมันมีผลกระทบต่อบ่อเลี้ยงปลาเราไหมคะ
ตรงนี้ก็คือตอบตรงๆเลยนะคะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้มาเป็นพื้นที่สีแดงอะค่ะพื้นที่ที่รองรับน้ำจากนาทวีเลยเต็มๆเลย
อา ค่ะ เต็มๆเลย
แต่ว่าทางเกษตรกรนะคะ
อา
เขาจะรู้เลยว่าเดือนนี้จะต้องทำยังไงไม่ให้เกิดความเสียหายกับกลุ่มของเราแต่
อา อา เรามีการบริหารจัดการยังไงคะ
ค่ะ ก็คือช่วงเดือนนี้ค่ะ เราจะมีการทยอยขายปลาออกไปถ้าแต่ถ้าปลาเหลืออีกเยอะ
อืม
เราก็จะเพิ่มจำนวนกระชัง เราก็จะ
อืม
เอาปลาใส่ไว้ในกระชังค่ะเพราะว่าเวลาที่เกิดช่วงน้ำท่วมหรือน้ำท่วมหรืออุทกภัยอะค่ะ
อืม อืม
เราจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่อะค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วคิดว่าตรงเนี้ยค่ะ พอเราทั้งเลี้ยงปลา แล้วก็รวมไปถึงของการแปรรูปปลา
ค่ะ
ทับทิมเนี่ยค่ะ คิดว่าตัวสมาชิกเองเนี่ยค่ะ ตอบรับยังไงบ้างคะ
ตัวสมาชิกเองนะคะ ทุกคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่ามี มีความร่วมมือ ก็คืออยากที่จะพัฒนาต่อยอดกลุ่มให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ คือมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้พี่ด้านะคะ ได้ฝากถึงตัวผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่ม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครที่อยากจะสั่งซื้อในส่วนของปลาทับทิมแบบสด หรือว่า
ค่ะ
อุดหนุนในเรื่องของแปรรูปที่นี่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาส้ม ปลาทับทิม หรือแม้แต่ปลาแดดเดียว ปลาทับทิม เพราะว่าการันตีแล้วว่าไม่คาวแน่นอน
ค่ะ
เพราะรสชาติกลมกล่อมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนช่องทาง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมบ้านเลียบนะคะ เราก็มีเพจกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมบ้านเลียบด้วยนะคะ เรามีขายปลาสดหน้าบ่อ แล้วก็มีการแปรรูปเป็นปลาส้ม และก็ปลาแดดเดียวด้วยค่ะ สามารถติดต่อได้ทางเพจกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิม เฟซบุ๊ก ไลน์ แล้วก็ ติดต่อส่วนตัวได้เลยค่ะ โดยที่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มค่ะที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็รวมไปถึงวิทยาลัยชุมชนสงขลาแล้วก็รวมไปถึงอีกหน่วยงานภาครัฐที่ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่ทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดีขึ้นด้วยก็อย่างเราใช้ความเป็นอยู่ทุนเดิมของพื้นที่ของในพื้นที่เนี้ยที่มีอยู่แล้วในเรื่องของการเลี้ยงปลามาต่อยอดแล้วก็มาทำให้เกิดอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่บ้านเรียบแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเด่นที่สำคัญของการขับเคลื่อนพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กคือ การเปิดเวทีสาธารณะเพื่อรับฟังปัญหา และรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย เพื่อเกิดความร่วมมือ และความเข้าใจต่อการสร้างพื้นที่สันติสุข และอาศัยกลไกสภาสันติสุขตำบลร่วมขับเคลื่อน โดยจะมีคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ และให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ทางสบต.ค่ะได้เข้ามาดูแลโดยการที่มาพัฒนาพื้นที่มอบอาชีพมอบรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในพื้นที่แห่งนี้ค่ะที่พี่ซ่อนนะคะได้พาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งโครงการนะคะในการพัฒนาพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กโดยการมอบการเลี้ยงปลาในบ่อปลาปลาทับทิมให้กับพี่น้องในพื้นที่บ้านเรียบแห่งนี้ค่ะซึ่งถือว่าเป็นความต้องการของคนในชุมชนบ้านเรียบเองนะคะที่ต้องการจะเลี้ยงปลาทับทิมและต่อยอดโดยการแปรรูปโดยทางวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสงขลาได้เข้ามามีส่วนร่วมซึ่งถือว่าสบต.เองนะคะก็ถือว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างพี่น้องในชุมชนและก็หน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะครั้งต่อไปนั้นค่ะรายการใต้สันติสุขนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบเรื่องราวอะไรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ